อันนี้เรื่องใหญ่กว่าแล้วก็สนั่นหวั่นไหวนะคะ ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะ
มันก็ใหญ่พอๆกันนะ
อืม
แต่แต่แต่
แต่นี้ใกล้ตัวมากอะ
ด้วยความแต่ด้วยความที่มันเกี่ยวพันกับชนชั้นกลาง
แล้วเงินในกระเป๋า
ชนชั้นกลางมัน จำนวนคนไม่เยอะหรอกแต่เสียงดังดัง
ใช่ค่ะ แล้วเกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋านี่สำคัญมากนะ อะไรที่มาล้วงหรือมาอะไรเกี่ยวเงินในกระเป๋านี่เรื่องใหญ่
ไปกันเร็วๆนะเริ่มจาก
ค่ะ
Drama Addict
ค่ะ
เจ้าเก่าขาประจำ
เออ
Drama Addict
ค่ะ
ออกมาโพสต์เตือนใครก็แล้วแต่ที่ใช้บัตรเครดิตใครก็แล้วแต่ที่ใช้บัตรเดบิต
เออ
เข้าใจใช่ไหมบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตต่างกันอย่างไร
บัตรเครดิตก็คือเอาไว้รูดซื้อของบัตรเดบิตคือเรามีเงินอยู่ในนั้นอยู่แล้วเราฝากเงินในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เอาบัตรไปซื้อใช้ซื้อของได้อืม
มันก็ใช้รูดซื้อของได้ทั้งสองใบ
บัตรเหมือนกัน แต่มีเงินกับไม่มีเงินอืม
บัตรเครดิตเนี่ยรูดไปก่อนและใช้คืนแบงค์ทีหลัง
จ่ายทีหลัง อืม
บัตรเดบิตคุณจะต้องเอาเงินไปฝากไว้กับทางธนาคาร
คุณมีตังกองอยู่ในแบงก์ คุณใช้ได้
แล้วเวลาที่คุณรูดซื้อของ
ก็ตัดเงินคุณอะ
ก็ตัดเงินในในบัญชีที่คุณมีอยู่กับทางธนาคาร
คุณมีบัตรคุณมีเงิน
โอเค
เออ แล้วถ้ามียอดเงินแปลกๆ ถูกหักออกจากบัตรแบบรัวๆบ้างไหมครับ มาแชร์ข้อมูลกันหน่อย เพราะเขาโดนกันเยอะ
เพราะ Drama Addict ได้กลิ่นมาแล้วล่ะ อยู่ๆบัญชีบัตรเครดิตบัญชีบัตรเดบิตของใครหลายๆคนอยู่ๆก็มียอด โผล่เข้ามาตัดเงินแบบแปลกๆ
คือโดยที่เจ้าตัวเองยังงงว่าไปซื้อไปจ่ายไปใช้ตอนไหนทำไมมาตัดบัตรตัดเงินโดยไม่รู้ตัว อืม
Drama Addict ก็ยังโพสต์ต่อเนื่องนะครับว่าลักษณะแบบนี้หมายถึงอยู่ๆ
ค่ะ ถูกหักเงินไป
ถูกหักเงินไปแบบแปลกๆนะ
เออ หักไม่เยอะ
ใน ในเวลาต่อมา
อืม
Drama Addict เขาโพสต์ดังนี้ครับ
ใช่ค่ะ บุ๊กแบงค์ไปอัพมาดูเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้เหมือนการหักเงินจากแอป โดนสูบเงินรัวเลย กี่ยอดวะเนี่ย ใครที่มีบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือเอาบัญชีไปผูกกับ App Store ใดๆไว้ระวังนะครับ ตรวจสอบกันดีๆ ไม่งั้นหมดตัวได้จริงๆ เขาก็โชว์ภาพนะ ตัดเงินทีละสาม
โชว์ statement เลย
เออโซ statement รู้ไหมคุณดนัยเขาตัดทีแล้วไม่ได้เยอะนะ สามสิบเจ็ดบาท แต่ตัดกันแบบรัวๆรัวๆเลยอ่ะ
เอากันอย่างนี้
อืม
ในช่วงแค่ไม่กี่วินาทีนะ
ใช่ค่ะ
มือลึกลับมันเข้ามาตัดเงินในบัญชีบัตรเครดิตในบัญชีบัตรเดบิตของเจ้าตัวเนี่ย ครั้งละสามสิบเจ็ดบาทก็จริง
อืม
แต่ในเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยมันตัดสี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบครั้งอะดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น
อืม แล้วลองคูณกับ สามสิบเจ็ด บาทซิเป็นเท่าไหร่เออ
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อือหือ ก็ ไม่แค่นั้นครับไม่แค่นั้นครับ Drama Addict ก็ ยังเอา statement ของใครอีกหลายๆคน มาโพสต์โชว์นะ
ที่เขาโดนเนี่ยแหละ
อย่างเช่น statement ของรายนี้
บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์
ระบุวันที่หนึ่งตุลาคม ระบุวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ใช่ค่ะ
อยู่ๆอยู่ๆมันก็ขึ้นรายการว่าชำระค่าสินค้าผ่าน
ไป
อี ดี ซี
ไปซื้อของ อืม
สามสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ดูมันนิดเดียวใช่ไหม
ยี่สิบสตางค์ แต่มันตัดทีกี่ครั้งอะดูสิรัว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 ใช่
หลายร้อยครั้งอะ
รัวรัวรัวมาเป็นแถวเลยค่ะ
เห็นไหมฮะ
อืม
ยิบเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อี ดี ซี ก็คือเครื่องรูดบัตร
ใช่ค่ะ
คือตาม statement มันมันโชว์คล้ายกับว่าเอาบัตรเดบิตเนี่ยไปซื้อของ
อืม
แล้วเขาก็เอาบัตรเดบิตไปรูดไปรูดกับเครื่อง
อืม
อี ดี ซี
อืม
ไอ้เจ้าเครื่อง อี ดี ซี มันก็จะอ่านแล้วก็จะ
ตัดเงิน ตัดเงิน
ส่งส่งส่งคำสั่งไปตัดเงิน
ใช่ค่ะ ที่แบงค์บุ๊กแบงค์ของคุณ
ดังนั้นเวลาดู statement มันก็จะเจอชำระค่าสินค้าผ่าน อี ดี ซี ก็เครื่องรูดบัตร
อืม
ดังนี้เป็นต้นโอ้นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆขณะเดียวกัน
โดนกันหลักพันยันหลักแสนอะ อืม
ในเพจที่ชื่อว่าลงทุนแมน
ค่ะ
ก็เป็นเพจของกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดเงินประมาณเนี้ย
อืม ให้ข้อมูลให้ความรู้อะไรต่างๆ พวกเรื่องอย่างนี้
ลงทุนแมนเขาก็เขาเขาก็โพสต์ข่าวด่วนขึ้นมาเมื่อวานนะ
อืม ค่ะ ด่วน
ด่วน
หลายบัญชีธนาคารโดนแฮ็กพร้อมกันเป็นจำนวนมาก อืม
เป็นจำนวนมาก
เป็นจำนวนมากก็คือไม่ได้โดนคนเดียวไง โดนหลายๆเจ้าทีเดียวเลย อย่างพร้อมเพรียง
ว่ากันว่านะได้เหยื่อที่ถูกดูดเงินจากบัญชีบัตรเดบิตบัตรเครดิตเนี่ยเขารวมตัวกันแล้วเขาก็เปิด Facebook แล้วแล้วก็แชร์บทเรียนแชร์ประสบการณ์แล้วก็แล้วก็ปลุกปลอบซึ่งกันและกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกลยุทธ์ซึ่งกันและกันว่าจะทวงเงินคืนได้อย่างไรประมาณนั้นเขาใช้ชื่อ
ค่ะ
Facebook เขาว่าแชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัว
โดยไม่รู้ตัว
ดูผู้ติดตามดูผู้ติดตามใน Facebook นี้สิครับมีจำนวนเท่าไหร่
อืม
สี่แสนแปด
สี่แสนแปด
แสดงว่าเหยื่อเยอะนะ
เยอะมาก
เจอกันเป็นหมื่นเลยนะ
เออ
เรื่องนี้แรงแรงจนกระทั่งกลางดึกเมื่อคืนเลย
ค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนเลยนะ
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยแบงก์ชาติกับสมาคมธนาคารไทยต้องร่วมกันออกแถลงข่าวด่วนเป็นเอกสาร
ธนาคารไทย ใช่ค่ะ ออกมาชี้แจงกรณีมีการตัดเงินที่ผิดปกติผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิตของลูกค้าเป็นจำนวนมาก
ครับ
อืม
เขาชี้แจงอย่างไรแถลงอย่างไรครับ
ก็บอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะคะ ลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตและบัตรเดบิตจำนวนมากประสบปัญหาการทำรายการชำระเงินโดยที่ไม่ได้ทำธุรกรรมด้วยตนเอง ทางธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยได้รับทราบปัญหา และได้ตรวจสอบสถานการณ์ดังกล่าว โดยเบื้องต้นพบว่าพบว่ามิได้เกิดจากการรั่วไหลของข้อมูลจากธนาคาร แต่เป็นรายการที่เกิดจากการทำธุรกรรมชำระค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ และไม่ใช่แอปดูดเงินตามที่ปรากฏเป็นข่าว เพราะเขาพาดหัวกันว่าแอปดูดเงิน
อ่ะต่อไปครับ
อืม ขณะนี้ธนาคารเจ้าของบัตรได้ดำเนินการระงับการใช้บัตรของลูกค้าที่มีรายการผิดปกติ และมีการติดต่อลูกค้ารวมทั้งอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบร้านค้าที่มีธุรกรรมที่ผิดปกติเหล่านี้ นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่ตรวจสอบพบความผิดปกติของรายการธุรกรรมด้วยตนเอง ก็สามารถที่จะติดต่อ call center หรือสาขาของธนาคารผู้ออกบัตร เพื่อแจ้งให้มีการตรวจสอบและยืนยันการทำธุรกรรมในทันที โดยธนาคารจะดูแลแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และเร่งคืนเงินให้กับลูกค้าที่ได้รับความเสียหายขั้นตอนของธนาคารโดยเร็วที่สุดค่ะ
สรุปสามประเด็น
อืม
สี่ประเด็นก็ได้
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเข้าใจกันนะ ทั้งหลายทั้งปวง มันไม่ได้เกิดจากข้อมูลของธนาคารมันรั่วไหลสู่บุคคลภายนอกรั่วไหลสู่มือมิจฉาชีพมิจฉาชีพ จิบฉวยเอาข้อมูลที่มันมันรั่วไหลจากธนาคารย้อนกลับมาดูดทรัพย์ของลูกค้าธนาคารนะไม่ใช่นะ
อืม
ประเด็นที่สองเท่าที่ดูเนี่ยปฏิบัติการดูดทรัพย์ออกไปจากบัญชีลูกค้าเนี่ย มันเกิดจากการทำธุรกรรมจ่ายค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
อืม เป็นส่วนใหญ่ที่เขาเจอเขาบอกเลยเป็นส่วนใหญ่ อืม
และประเด็นที่สามมันไม่ใช่แอปดูดเงินอย่างที่พูดพูดกันนะ
อืม อืม
ไปเจอแอปที่มันแฝงตัวเข้ามาแล้วก็ดูดซับออกไปมันไม่ใช่
อืมอืม มันมีต้นตอมาจากตรงเนี้ย
แต่มันเกิดจากการทำธุรกรรมอ้าว ก็ในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่ได้ทำธุรกรรมแล้วมันเกิดรายการทำธุรกรรมได้ไงอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ใช่แอปดูดซับ
อืม
ถ้าไม่ใช่ข้อมูลลูกค้ารั่วไหลจากแบงก์ไปไปถึงมือของมิจฉาชีพ
อืม
อ่ะแล้วมันทำได้ไงอ่ะไม่รู้ตั้งไว้เป็นประเด็นก็แล้วกัน
ค่ะ เขาขอเวลาในการตรวจสอบค่ะ อืม
ตรงนี้กับเรียนแบงก์ชาติกับเรียนธนาสมาคมแบงก์ก็แล้วกันด้วยความเคารพ
ค่ะ
เหยื่อไปแจ้งความ
ค่ะ
ตำรวจไม่รับแจ้งความ
เพราะต้องให้หาตัวคนที่ดูดเงินไปก่อน
ไปหาให้เจอใครดูดทรัพย์
ใครดูดเงิน
ต้องรู้ข้อมูลผู้ดูดทรัพย์ตำรวจจึงรับแจ้งความเฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
แล้วถาม
เฮ้ยถ้ารู้นี่ผมจะไปแจ้งความทำไม
ใช่จริง ถ้าคุณดนัยรู้คุณดนัยคงจัดการแล้วใช่ไหม เพราะไม่รู้ถึงไปแจ้งความเพื่อที่จะหาหลักฐานให้ตำรวจช่วยตามให้
สองเมื่อไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความไล่ให้ไป สืบหาไอ้มิจฉาชีพให้เรียบร้อยซะก่อนเอาข้อมูลนั้นมาบอกจึงรับแจ้งความ
ก็ต้องไปคุยกับแบงค์
เหยื่อก็บากหน้า
กลับไปหาแบงค์สิ
ไปคุยกับสาขาแบงก์
ใช่
สาขาที่ออกบัตร
อืม
เจ้าที่แบงก์บอกว่า เอาละครับใจเย็นๆ
เดี๋ยวจะรับเรื่อง
พี่ รับเรื่องไว้ขอเวลาตรวจสอบ
กี่วันนะ
เก้าสิบวันเฮ้ย เก้าสิบวัน
เงินเนี่ยนะมันหายนะ ถ้ามันดูดวันเดียวนะ ทีๆแบบเนี้ยนะ มันก็หมดเกลี้ยงแบงค์ได้นะ วันเดียวไม่ต้องรอนะ
เก้าสิบวันมันสะท้อนถึงอะไร
อืม
มันสะท้อนถึงระบบของแบงก์โอ้ มันน่าจะมีปัญหาเยอะพอสมควรนะ
อืม
เฮ้ยคุณอ่อน
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรเขา
คุณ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 อ่อนแอถึงขนาดต้องใช้เวลาตั้งเก้าสิบวันในการตรวจสอบเหรอ
คุณแอนเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ one stop service นะ มันก็ต้องรู้เร็วรู้ด่วนและสถานการณ์แบบนี้มันทิ้งได้ขนาดนั้นเหรอ เอาง่ายๆนะ
ไม่รู้
แค่วันเดียวนะ คนที่โดนดูดเงินเขาก็ร้อนใจแล้วใช่ไหมคุณดนัย
ไม่รู้ วิธีวิธีการของแบงก์อย่างที่เขาออกแถลงข่าวไงเขาก็เขาก็เบรกการใช้บัตรไปก่อน
อืม
ทีนี้การเบรกการใช้บัตรไปก่อนจริงอยู่มันก็ระงับการดูดซับออกแต่ขณะเดียวกันมันก็สร้างปัญหาชีวิตให้กับเจ้าของบัตรไม่ใช่เจ้าของบัตรสิเขาใช้บัตรไม่ได้ไง
เหยื่อรายใหม่ อ่ะ อ๋อเจ้าของบัตรใช่ อ่ะใช้บัตรไม่ได้ เก้าสิบวันถูกก็เขาตรวจสอบก่อนไง
ถูกไหมล่ะเขาใช้บัตรไม่ได้ ไม่รู้โอ้ปวดหัว
อืม
เรื่องนี้เราจะขยายความเรื่องนี้ตอนท้ายๆรายการเราจะไปกันที่หนึ่งในคณะกรรมการความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
ใช่ค่ะ
ก็จะกราบเรียนท่านกรรมการไซเบอร์แห่งชาติว่า จะดูแลประชาชนในกรณีอย่างนี้อย่างไร
ใช่ค่ะ ส่งเสริมให้ประชาชนใช้ออนไลน์แล้วมาเจอแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะผวากันค่ะ อืม
เก้าสิบวันนะ
เก้าสิบวันรอไหวไหม
ไม่รับแจ้งความนะ
อืม
สุดยอดนะ
ตำรวจบอกให้ไปหาดิใครดูด คุณไม่มีคนดูดทรัพย์มันก็แจ้งความไม่ได้
สมมติว่าขโมยขึ้นบ้าน
อืม จับขโมยไม่ได้อะ
ผมผมต้องรู้ชื่อขโมยผมต้องได้ตัวขโมยแล้วจึงไปแจ้งความได้ใช่ไหม
<laughs> หรือหรือเอาภาพกล้องก็ได้ ภาพกล้อง ภาพกล้อง ให้ตำรวจไปตามให้
โอ้ยปวดหัว